อุบาท โอ้โห คุณพูดแบบนี้ได้อย่างไร อัปลักษณ์สิ้นดี โอ้เจ็บปวดว่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อดีโด เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME และสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามากับกระแสไม่รู้ว่าหายไปหรือยังนะฮะ กับกระแสผีหัวส้วมครับ คือในโหมด Blox Fruits เนี่ยไอเซตผีหัวส้วมเนี่ยมันไม่มีขายนะฮะ อันนี้ผมไปหาซื้อมาไปหาแบบซื้อมาประกอบกันนะฮะ ก็เลยได้เป็นตัวแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ดีโดผีหัวส้วมนะฮะ เราจะมาตามหารักแท้ครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาดีโดนะฮะไปหาแฟนผมครับ และจะบังคับนะฮะต้องเรียกว่าบังคับได้หรือเปล่านะ เรานะฮะจะขอให้แฟนผมเนี่ยแต่งตัวเป็นผีส้วมเหมือนผมครับ มาดูกันซิว่าแฟนผมเนี่ยจะยอมแต่งตัวเป็นผีหัวส้วมหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบนะฮะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับถ้าแฟนผมเขารักผมจริงนะเขาต้องยอมแปลงร่างเป็นผีหัวส้วมเหมือนผมนะฮะปะเดี๋ยวเราย้ายไปห้องปกติไปหาแฟนกันไป ขาก็สั้นอยู่แล้วเอ้ยมีขาปะวะเนี่ยเอ้ยมี <laughs> ขาก็สั้นแถมเดินช้าอีกอ่ะไปแบบนี้แล้วกัน สวัสดีครับคุณแฟนไปหลบอะไรตรงนั้นน่ะแอบมองไม่เห็นครับอุบาทโอ้โห คุณพูดแบบนี้ได้อย่างไร อัปลักษณ์สิ้นดีโอ้เจ็บปวดว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่หล่อหาแฟนใหม่ดีกว่านี่ผมเพิ่งมาแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะออกมานี่หน่อยสิใน safe zone มันมีตัวหนังสือมันขึ้นเขต สู้กันไม่ได้นะฮะมันรกอ่ะมาคุยกันข้างนอกดีกว่าทำไรอยากแต่งตัวแบบเขาไหมแม่กระแสกำลังมานะตอนเนี้ยกระแสกำลังมาเลยกำลังดังเลยนะไม่ให้ตายก็ไม่แต่งจะเอาแบบนี้เหรอรู้ถึงไหนอายถึงนั่น มันจำเป็นต้องอายใครวะแต่งตัวเป็นชักโครกดูอะไรว่าเหลืองๆทั้งเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล <laughs> นี่มันออกจะดูเท่นะฮะไปเปลี่ยนไปไม่ชุดนี้ตอนนี้กำลังดังเลยต้องแต่งแบบผมนะโอ้ยดังอะไรดังแปลกๆแบบนี้ละหายากบอกเลยจะแต่งไหมเดี๋ยวเติมเกมให้เดี๋ยวให้เลย 3,000 Robux เอาเปล่าเติมซื้ออย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ ต้องมาแต่งแบบนี้ด้วยกันเลยเต้นทำไมน่ะ เราจะเป็นคู่รัก เป็นคู่รักหัวส้วมใช่เราจะเป็นคู่รักหัวส้วมกัน เราไปลากคนด้วยกัน ถ้าว่าไม่แต่งล่ะตัวเองจะทำอะไรเขาอยากตายใช่ไหมพูดแบบนี้เนี่ยอยากโดนอะไรล่ะเดี๋ยวพี่จัดให้น้องน้องอยากโดนอะไรครับเอาตังค์ซื้ออย่างอื่นดีกว่าโอ้ยก็บอกว่าจะซื้อเป็นผีชักโครกด้วยกันเสียดายของก็บอกว่ามาเป็นผีหัวส้วมด้วยกันไงช่วยวะสั้นโอ้โหกูพิมพ์อะไรเนี่ยเฮ้อ นั่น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 นะ ถ้าเขาไม่สวยล่ะช่างหัวมันสิรักเปล่าโอ้ยตายตายตาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ตา ยรักเปล่าวะสั้น ก็ต้องอะไรวะ เดี๋ยว ก็ต้องรักสิครับไม่สวยแล้วรักเหมือนเดิมเปล่าโอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยรู้สึกว่ามือจะลวนนะเนี่ยเหมือนเดกิมเลย บอกรักแล้วมือลวนละใช่ไงมือลวนไงมือลวนตกลงจะแต่งไหมก็ได้แต่งก็ได้เอาว่ะเขาจะแต่งเป็นผีหัวส้วมเหมือนเราว่ะ และนี่คือสภาพผีหัวส้วมอีกหนึ่งตัวครับผมนะฮะหรือฉายาผัวเมียผีหัวส้วมครับ <laughs> เป็นไง นี่ผีหัวส้วมเราจะไปล่าฆ่าหัวด้วยกัน แต่ทำไมเขาไม่เหมือนเราเลยว่าเราเป็นผีเต็มตัวเลยอันนี้เหมือนคนแค่ลงไปอยู่ในโถส้วมเฉยๆอ่ะดูดิโอ้โคตรโกงเลยอ่ะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปห้องธรรมดานะฮะแล้วเราจะไปล่าฆ่าหัวกันครับดูซิว่าจะมีใครนะฮะโดนผีหัวส้วมเนี่ยจับแดกหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูห้องธรรมดากันครับไปกัน ส่วนมากมีแต่พวกค่าหัวต่ำๆกว่าเราทั้งนั้นเลยนะฮะไป กำลังสู้โอ้โหมันมีแต่ฝั่งมาลีนนี่หว่า มีแต่ฝั่งมาลีนทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิไปย้ายดีกว่าท่านผู้ชมไปย้ายเป็นโจรดีกว่าคือแบบผมไม่อยากรังแกไงถ้าผมเป็นโจรเนี่ยก็แบบชนะ 100% นะครับเอาตรงเปลี่ยนตรงไหนวะเนี่ย เอานี่ เปลี่ยน โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยเอาละ ผีหัวส้วมบุกทะลวง <laughs> อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มานี่สิจ้ามานี่จ้า เอาไม่โดน ฮึบเอาไม่โดน ขอโทษ เอาโดนเรียบร้อยแตก <laughs> แน่ มันไม่รอดเนื้อมือผีหัวส้วมไปได้หรอกบอกเลยตอบปะล่ะ ฮันนะ ฮันนะ GGRTX โอ้เอาเอาเอาว่ะเจ้าว่ะเจ้าว่ะ กูไม่อยู่เฉยๆมึงตีกูหรอก เอาหนีอ่ะโอ้ดูสภาพ หนีอ่ะ มีดีแค่วิ่งเร็วแค่นั้นเหรอ จับได้ละ มีดีแค่วิ่งเร็วเหรอครับ ผมไม่ใช้ หมัดเลยนะ เรียบร้อยแตกฮะ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าก็มึงลุมอ่ะเขาก็หนีดิเชื่อดิสภาพเนี่ยหนึ่งหนึ่งก็แตกทิ้ง <laughs> ใครมันจะมาสู้คู่ผัวเมียมหาการนะผีโถส้วมอ่ะไม่ให้เขาเลยได้เลยเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวให้เลยได้เลยมันจะออกมาไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ GGRTX เนี่ยนะถ้าอยากแจกก็ออกมา นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เอามันดิเอามันดิ เอามันดิเอามันดิเอามาเร็ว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 แตกแตกเรียบร้อย มีแต่พวกอ่อนๆว่ะ คือแบบสู้ไปก็แพ้ อยากเจอตึงๆจังเลย มันไม่เปิด PVP อ่ะ มันเปิดแล้วเหรอเอ้า ตายดีงั้นนะ <laughs> เปิดแล้วอ่ะ เอาดีเอาดีเอาดี แตกไหมล่ะแตกไหมล่ะหน้าแตกเรียบร้อยแตกไป แล้วนี่อยากมีส่วนร่วมเหรอเนี่ยอยากมีส่วนร่วมเหรอ GGRTX โอ้ยด่าอะไรอะด่าอะไรมาอ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มือลวนแล้วมั้งเนี่ยเหมือนอยากด่ามากแต่พิมพ์ด่าไม่ได้อะอ้าวแบนคำหยาบครับแบนคำหยาบครับแบนคำหยาบครับ เจ้าอีกเหรอนายนี่นายยังไม่เข็ดเหรอเพื่อนนี่นายยังไม่เข็ดเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำนี้ทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าสู้ไม่ได้ทำตัวปัญญาอ่อนแก้เขิน <laughs> ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเจ็บกูบอกเลยเจ็บเจ็บสัสๆเจ็บสัสๆเจ็บ เจ็บสัสๆแฟนกูไปเสกเจ้าแกล้งคนแล้วทีนี้ เนี่ยเจ้ามาใหม่แล้วเจ้ามาใหม่แล้วเร็วตีมัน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 อ้าวอันนี้ก็เชื่อเลยโอ้โหเจ้ามาเจ้าเกิดทีแบบนี้ที่เสกหนวดดำมาแน่นอนแล้วตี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 ไปตีแล้วเจ้าตายไหมเจ้าไม่ตายเจ้าหนีลงน้ำก่อน <laughs> แล้วเจ้าตัวใหม่มาเจ้าตัวใหม่มาเร็วเจ้ามุดดำมุดดำผุดผุดโผล่โผล่ไม่รู้จริงเหรอแล้วยังไงจะตีเจ้าตายไหมตีไม่ตายเจ้าดำน้ำหนียังไง งงเลยงงเลยอย่าแกล้งน้องใครว่าแกล้งเนี่ย มาใหม่อีกแล้วอ้าวยังไงยังไงเล่นนาทีนี้ยังไม่รู้ตัวยังตีต่อไป ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อให้ถูกหลอกแท้ๆโอ้ยน่าสงสารจริงๆอ้าวตีให้ตายตีให้ตาย เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะตำนานผีหัวส้วมแห่ง Blox Fruits ครับแล้วรอบนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับแฟนด้วยนะฮะบอกเลยว่าเข้าเซิร์ฟไหนเนี่ยครองเซิร์ฟครับเพราะว่าค่าหัว2คนรวมกันเนี่ยก็ปาไป 40-50 ล้านแล้วนะฮะ และอย่างหนึ่งนะฮะอัดคลิปช่วงดึกด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีผู้เล่นเท่าไหร่นะฮะคนไทยนะแต่ว่าต่างชาติก็ยังมีอยู่นะฮะก็เลยเจอแต่ผู้เล่นหมูกรอบอ่ะไก่กรอบอ่ะตีตายง่ายๆเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำอะไรอีกนะฮะก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ